โอ้ยวันนี้เอายำฉามาฝากเดี๋ยวพวก E6 วันนี้รู้เลยถ้าพี่ก้องแม่งศักดิ์สิทธิ์จริงยำฉาต้องมารัวๆอย่าศักดิ์สิทธิ์เลยขอให้ของพี่ก้องเสื่อมขอบคุณครับไม่ถึงของที่มาฝากนะขอให้เสื่อม คาร่าก็เก็บได้ลูกสาว Yanqing กับไปหรือว่าเอาออกแล้วที่ไอ้ก้องฝากยำฉาก็ไม่มาแล้ว ว่ะ เซเล่หนูออกไปก่อนลูก ท้าทายอำนาจกันสักหน่อยอย่าไปกลัวครับอย่างชมยำฉาทำอะไรเราไม่ได้หรอกเย้สิ
เล่นไวโอสาร
ถ้าออกสองตัวทำไงอะถ้าออกยำฉานี่พี่ก้องแม่งของแท้นะกูบอกเลยแต่ถือว่ากูรับยำฉาให้พวกมึงแล้วไงโอเคไหม พี่ก้องแม่งของจริงว่ะแชทและกูเบิ้ลแถมยำฉาไง มันเหนียวจังวะแค่ได้โอเคออกแล้ว ป้าบ เดี๋ยวนึง มึงแคปรูปส่งให้พี่ก้องเลย